ลูกยายแพทกินบักอึกับบักมันแก้วนะครับ ต้มบักอึกับมันแก้วกับผสมใส่ข้าวนะครับ ส่วนไอ้เจ้าดำนี่แซ่บหลายครับ แต่ว่าล้น ล้นนะครับ ไม่ใช่ให้แค่นี้นะ ล้น ล้นจนไม่มีจะล้น แต่สรุปก็คือไม่กินเนื้อมังสวิรัตินะจ๊ะ น้องจะเน้น ดำให้แดงกินก่อนลูก ให้แดงกินก่อน บ่แม่นนะผมให้น้อยนะครับ ให้เยอะมากๆ แต่ว่าด้วยจังหวะตอนที่ว่าผมให้ใหม่ๆ ผมผัดลืมถ่ายคลิปไว้ ก็มาถ่ายตอนที่ว่าน้องกำลังกินจนสิเบิดครับ แต่ว่าให้หลายอีหลีนะครับ ทองแดงกินเลยลูก กินเลย เก่งมาก น้องมีท้องนะครับ น้องมีน้องนะครับ โอ้ หลาย มื้อเช้าก็หลายบ่ยาย กินหลายเลยครับ โอ้ มันสุดยอดอีหลี ฮู้แล้วว่ามัน โอ้ย ห่ามึงเอ้ย มึงก็บ่มักแท้ ผลหมากรากไม้นี่ เฮ้อ มันกินผลไม้นะครับ พวกนี้มันกินผลไม้ตอนนี้ ทองแดงมันกินดีแฮงนะครับ ปกติมันจะบ่กินข้าวดีปานนี้ คือหัวอาหารนี่แทบจะไม่แตะนะครับ มันเป็นสิ่งที่งึดอัศจรหอ ไม่ใช่กรันยอนะครับ เพราะว่าพ่อสอนมาตั้งแต่เด็ก <laughs> ให้กินผักกินหญ้านะครับ บาดนี้มากกินบักอึกับมันแก้วต้มนี่แหละครับ นึ่งใส่กัน โอ้ย แซ่บหลายจนสิเอิ้นหาพ่อหาแม่พุ้นเด้ แซ่บบ่อีหล่า กิน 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 บักดำมันเฮ็ดจนเบิดล่ะ